<coughs> มาแล้วครับห้องกักตัวไต้หวัน หนึ่งเตียง มาฮอดตี 4เกือบตี 5ที่นอน อันนี้จะเป็นหม้องเสียบปลั๊ก กันน้ำร้อน อันนี้จะเป็นเตียงนอน อันนี้เป็นตู้เย็นครับ เป็นตู้เย็น อันนี้โทรทัศน์ นี่สิเป็นกระจก อันนี้ก็สิเป็นน้ำกินครับ ให้สองแพ็ค 14 มื้อพอบ่น้อ ห้องน้ำบ่หรูปานใด แต่ก็โอเค โอเคครับ ตี 4กว่าแล้ว สิตี 5แล้ว นอนก่อนเด้อ